สวัสดีครับ เปิดไพ่ดูดวงกับ Ton Gomoot ขอต้อนรับผู้ติดตามและผู้รับชมทุกท่านเลยนะครับ ทั้งผู้รับชมที่ support ต้นเสมอมา แล้วก็ผู้รับชมที่เข้ามาใหม่ ขอต้อนรับทุกท่านเลยนะ คลิปนี้เรามาเปิดไพ่ดูดวงกันในหัวข้อ ความน่ากลัวของคุณเป็นยังไงบ้าง มาเรามาดูกันเลยนะครับ ความน่ากลัวของคุณเป็นยังไงบ้าง ก่อนอื่นขอดูสถานการณ์ที่คุณเจออยู่ตอนนี้นะครับ ตอนนี้เกิดอะไรกับคุณบ้างในตอนนี้นะครับ อืม ตอนนี้คุณกำลังเริ่มมีความคิดที่จะเก็บออมเงินนะครับ วางแผนเรื่องการเงินนะ แล้วก็กำลังเริ่มเก็บเริ่มสร้าง เพื่อความมั่นคงของตนเองในอนาคตนะครับอืม ตอนนี้ดูแลตัวเองได้ดีอยู่นะ คุณดูแลตัวเองได้ดีอยู่นะ ไม่ได้ขาดเหลือ ไม่ได้ขาดตกบกพร่องอะไรนะ มีพอให้กินอยู่ มีพอให้ใช้อยู่นะครับ มีพอให้กิน มีพอให้ใช้อยู่ ไม่ได้ขาดเหลืออะไร ตอนนี้ บางท่าน มีเรื่องราวดีๆ เกิดขึ้น บางท่านกำลังจะ มีแผนไปพบปะ กับ เพื่อน ที่รัก กับ คนที่รัก นะครับ มีแผนไปพบปะกันมีแผนไปสังสรรค์กัน มีแผนไปฉลองด้วยกัน มีเรื่องดีๆที่น่าเฉลิมฉลองด้วยกัน นะครับ กำลังร่วม งาน กับเพื่อนที่ดี นะครับ ทุกอย่างเป็นไปด้วยดี สำหรับบางท่านมีเพียบพร้อมทุกอย่างเลย ทรัพยากรที่ใช้ทำมาหากินทรัพยากรที่ ไว้กินไว้ใช้นะครับ ร่างกายก็โอเค ดูดีนะครับสมบูรณ์แข็งแรงนะ อ๋อ ตอนนี้ มีแรงขับเคลื่อนที่จะทำให้ หน้าที่การงานก้าวหน้าสำเร็จอย่างสุดๆเลยนี่นะครับ ขยันอย่างสุดๆเลยมีแรงขับเคลื่อนเกี่ยวกับหน้าที่การงานสุดๆเลยนะครับ พุ่งไปข้างหน้าพุ่งทะยานเพื่อความสำเร็จอย่างสุดๆนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะว่า ความน่ากลัวของคุณมุมน่ากลัวของคุณ เป็นยังไงบ้างนะครับ คุณมีแผนที่ดี นะครับ คุณวางแผนได้ดี นะ คุณวางแผนได้ดีคุณมีกลยุทธ์คุณมีการวางแผนที่ดีนะครับ เป็นคนที่ ฉลาดหลักแหลมคนหนึ่งเลยแล้วก็รู้ทันนะ รู้ทันนะว่าใครจะมาหลอกมาต้มมาโกงคุณนะนะ รู้ทันว่าใครจะหลอกใครจะต้มใครจะโกงรู้ทันคนจะมาหักหลังนะครับ ใครจะมาหักหลังคุณเนี่ยมันไม่ง่ายนะครับใครที่จะมาหลอกใช้มาหลอกมาต้มมาโกงคุณเนี่ยมันไม่ง่ายนะครับ จะมาแทงข้างหลังคุณเนี่ยมันไม่ง่ายเลยนะรู้ทันหมดนะครับรู้ทันหมด ดีไม่ดีซ้อนแผนได้หมดนะครับอย่าว่าแต่รู้ทันซ้อนแผนได้หมดเลยนะครับ เก่งนะครับเก่ง น่ากลัวตรงนี้แหละนะใครคิดไม่ดีเนี่ยนะ ความน่ากลัวของคุณ เรื่องถัดมาคือ คุณมีโอกาสดีๆเข้ามาให้คุณอยู่เสมอ มีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตคุณอยู่เสมอ มีโอกาสดีๆมอบเข้ามาให้คุณอยู่เสมอนะครับ ถึงแม้ว่าคุณนั้นจะพอใจหรือไม่พอใจก็ตาม ถึงแม้ว่าคุณจะถูกใจหรือไม่ถูกใจโอกาสนั้นก็ตาม แต่มีโอกาสดีๆยื่นเข้ามาให้คุณอยู่เสมอเลยนะ นี่คือความน่ากลัวของคุณนะครับ ไม่ ไม่จนทางเลือกนะครับ แล้วก็คุณเป็นคนที่ทำงานเก่งอะนะครับ เป็นคนที่ทำงานเก่ง เป็นคนที่ทำงานแล้วมันโดดเด่นกว่าใครนะครับ มีความโดดเด่นในเรื่องการงานนะครับ มีความโดดเด่นอย่างสุดๆนะครับ นอกจากจะโอกาสดีแล้วโอกาสในการสร้างความสำเร็จยังเจ๋งสุดๆเลยนะครับ งานก็เก่งด้วยนะครับถัดมาครับ ไม่ว่าจะเกิดปัญหาใดๆขึ้นในชีวิต ไม่ว่าจะเกิดเรื่องราวแบบใดขึ้นในชีวิตนะ ยังมีสิ่งดีๆคอยช่วยคุณอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เหลืออยู่ ไม่ว่าจะเป็นของที่ยังมีอยู่ ไม่ว่าจะเป็นผู้คนที่คอยสนับสนุนคุณอยู่ ที่คอยเป็นกำลังใจให้คุณอยู่ เพื่อนฝูง ครอบครัว หรือคนที่เขาหวังดีกับคุณนะครับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คุณยังมีสิ่งดีๆ คอยสนับสนุนให้คุณนั้นได้สู้ต่อไป ได้ก้าวต่อไปอยู่เสมอนะถัดมา ความน่ากลัวของคุณคือเมื่อคุณได้ลงมือทำอะไร จริงจังจะทำอะไร ลงมือทำอะไรแบบจริงจัง คุณจะได้รับการตอบรับที่ดีเสมอ คุณจะได้รับการตอบสนองที่ดีเสมอนะครับ เสนออะไรไปมักได้รับการตอบรับ ร้องขออะไรไปมักได้รับการตอบรับนะครับขอแค่ตั้งใจจริงนะครับ นี่คือความน่ากลัวของคุณนะ คนอะไรมันจะ ทุกอย่างมันจะเอื้อให้คุณขนาดนั้น นะ แล้วมีความสามารถรอบด้านเลย มีความสามารถรอบด้าน มีความเก่งรอบด้าน มีความสามารถรอบด้าน เก่งจริงๆนะครับ เก่งจริงๆ มีความสามารถรอบด้านจริงๆ ให้ทำอะไรก็ทำได้นะ ให้ทำอะไรก็ทำได้ไม่เกี่ยง แล้วทำได้ดีด้วยนะครับ โอ้โห เรียกได้ว่า ถ้าคิดจะทำอะไรจริงๆแล้ว มันสำเร็จ มันเห็นผล นะครับ ถ้าทำอะไรแบบคิดจะทำอะไรแบบจริงจังแล้ว มันสำเร็จ มันเห็นผลจริงๆนะ มันสำเร็จจริงๆ มันเห็นผลจริงๆเลยนะครับ โอแค่ไม่ย่อท้อนะ แค่ไม่ย่อท้อ มันสำเร็จ มันเห็นผลจริงๆ ถัดมา โอ้โห เป็นคนที่ตัดสินใจได้อย่างชาญฉลาดมาก เป็นคนที่ตัดสินใจได้อย่างชาญฉลาด เลือก แต่ละอย่างเนี่ย ตัดสินใจมาอย่างดี ชั่งน้ำหนักมาอย่างดีนะครับ ชั่งน้ำหนักอย่างดี ตัดสินใจได้อย่างชาญฉลาดมากๆ เหตุผลล้วนๆ ไม่มีอารมณ์มาเกี่ยวข้องนะครับ แล้วตัดสินใจแต่ละอย่างนี่เด็ดขาดเฉียบขาดมากนะครับ ความน่ากลัว ถัดไปคือ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณก็อยู่ได้นะครับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณก็อยู่ได้สู้ได้ เรื่องราวหนักๆ เรื่องราวหนักๆ ในชีวิต คุณก็ปรับให้ตัวเองอยู่ได้กับมันนะครับ อะไรที่เล่นไป อะไรที่มันมากไปแล้วมันจะแย่ คุณรู้จักผ่อนลง คุณรู้จักปรับลงมา ส่วนอะไรที่ มันควรจะกระเตื้องขึ้นให้ตัวเอง สำเร็จ ดีขึ้น คุณก็พยายาม นะครับ คุณก็ทำ คุณก็พยายาม นะ ทำได้ดีมากๆนะครับ คุณทำได้ดีจริงๆ แล้วก็คุณเป็นคนที่ขยันมากครับ ยิ่งขยัน ยิ่งสำเร็จ ยิ่งขยัน ยิ่งได้ตังค์นะครับ เรียกได้ว่ามุมน่ากลัวของคุณนี้มันรอบด้านจริงๆนะครับ ความน่ากลัวของคุณนั้น เก่งทุกเรื่อง ใครจะหักหลัง ใครจะมาเล่ห์เหลี่ยมกับคุณเนี่ยไม่ได้ คุณรู้ทันนะครับ ดีไม่ดีคุณจะซ้อนแผนเขาให้นะครับ โอกาสดีๆมีเข้ามาให้คุณอยู่เสมอนะครับ คุณมีโอกาสดีกว่าผู้คนทั่วไปอยู่เสมอ ไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องหนักๆ คุณก็ยังมีทรัพยากรอยู่ คุณก็ยังมีเรื่องดีๆที่เหลืออยู่ คุณก็ยังมีเพื่อน ยังมีผู้คนที่คอยเป็นกำลังใจให้คุณ ที่คอยช่วยเหลือคุณอยู่นะครับ จมไม่ลงนะ แล้วก็การงานคุณเก่งมาก คุณตัดสินใจได้เก่งมากๆ คุณทำอะไรก็สำเร็จ คุณทำอะไรก็ทำได้หมดนะครับ คุณเก่งทุกเรื่องนะ มีรักที่ดี ยื่นข้อเสนออะไรไปก็มักจะได้รับการตอบรับที่ดี แล้วก็เป็นคนขยันนะครับ ขยันทำมาหากินมากๆ รู้จักปรับหาจุดที่พอดีให้กับตัวเองนะ นี่แหละคือความน่ากลัวของคุณนะครับ ถามว่าคุณน่ากลัวยังไงบ้าง น่ากลัวในเรื่องของคุณภาพคับแก้วของคุณนี่แหละครับ ทั้งโอกาส ทั้งคนคอยช่วยเหลือ ทั้งความเก่งส่วนตัวนะครับ ทั้งความขยันนะ คนรักก็ดีนะครับ คนรักก็ดีด้วยนะ ทีนี้ไพ่อยากจะอวยพรหรือแนะนำอะไรให้คุณครับไพ่บอกว่าจะตัดสินใจอะไรอย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินใจนะ ตัดสินใจด้วยเหตุผลนะ ตัดสินใจด้วยเหตุผล อย่าใช้อารมณ์นะครับ ช่วงนี้ตัดสินใจอย่าใช้อารมณ์ ไม่ห่วงอยู่แล้วนะครับ คุณก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ ตัดสินใจอะไรก็ใช้เหตุผลตลอด ไม่เคยใช้อารมณ์ในการตัดสินใจนะครับ แล้วจะได้มา ซึ่ง อำนาจบารมีและความสำเร็จความมั่นคง นะครับ ตอนนี้ถ้ามีเรื่องอะไรที่ต้องหาความรู้ใส่ตัว นะ มีเรื่องอะไรที่ต้องรู้ หามานะครับ รู้นะครับ ควรทำให้ตัวเองรู้ แล้วก็หามานะครับ หาความรู้ใส่ตัวแล้วก็ทำให้ตัวเองรู้นะครับ ช่วงนี้ จะทำให้คุณสำเร็จทุกเรื่อง จะทำให้คุณมั่นคงในทุกเรื่องเลยนะครับ ช่วงนี้ไม่ต้องเครียด พยายามทำใจให้สบายๆเข้าไว้ นะ พยายามทำใจให้สดชื่น ทำใจให้สบายๆเข้าไว้ อย่าไปเครียดอะไรมากนะครับ อย่าเครียดมาก อย่ากังวลมาก ทำใจให้สบายๆ ร่าเริงสดชื่นเข้าไว้นะ แล้วทุกอย่างมันจะสำเร็จนะครับ ทุ่มให้สุดแรงกายแรงใจแล้วมันจะสำเร็จอยู่แล้วนะครับ ขอแค่อย่าไปกังวลมาก อย่าไปเครียดอะไรมาก ทำนะครับ ลงมือทำ ลงมือทำไปนะครับ ลงมือทำ หาความรู้เพิ่ม แล้วก็ลงมือทำให้เต็มที่ ทำให้สุดความสามารถ แล้วมันจะสำเร็จ อย่างที่ คุณคาดหวังเลยนะครับ อย่างที่คุณต้องการเลยนะ มาจนถึงตรงนี้ต้นต้องกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับ ที่สละเวลามารับชมผลงานของต้นนะ กราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยสำหรับการรับชมโฆษณาการกด Super Thanks อย่าให้ลำบากตัวเองนะครับ แค่มารับชมผลงานของต้นนี้ก็ขอบพระคุณอย่างยิ่งแล้วนะครับ ที่สำคัญขาดไม่ได้เลย ทุกคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจต้น ทุกคอมเมนต์ที่มาแชร์เรื่องราวของทุกท่านให้เป็นวิทยาทาน ชื่นใจที่สุดเลย เราเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ